บทที่สิบสาม พระคาถาชินบัญชร สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ชยาสนากตาพุทธา เชวตามรัง สวาหนัง จตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุ นราสภา ตัณหาหัง กราทโยพุทธาอัฏฐวีสติ นายกาสัพเพปตินทิตาไมหัง มัทธเกเต มุนิสรา สีเสปตินทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเย เมอนุรุทโธสารีปุตโต จะทักขิเน โกธัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะวามะเก ทักขิเน สวเนไมหัง อาสุง อานันทราหู ราหุลา กัสสโปจะมหานามโม อุภาสุง วามะโสตะเก เกสโตปิฏฐิภาคัสมิง สุริโย วะโป ภังกโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิตามุนิคุงปุงคะโว กุมาระกัสสโปเถโร มเหสีจิตตะทวาโก โสไมหัง วัฒเนจินิจจัง ปตินถาสิคุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโลจะ ปุอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นราเต ติระกามะมะ เสสาสีติ มหาเถรา วิชาวิชิตา ชินาสาวกา เอตาสีติ มหาเถรา ชินวันชินวันโต ชิโนรสา ชลันตา สีละเตเชนะ อังคะ มัง เคสุสันทิโตสันทิตา ระตนัง ปุระโตอาสิ ทักขิเน เมตตาสุตตะกัง ทะชักขัง ปัจฉโตอาสิ วาเม อังคุลิมาลกัง ขันธโมระปะริตัญจะ อาตานาทิยะสุตตกัง อากาเส ชะทะนังอาสิ เสสาปาการะสันทิตา ชินา นานาวระสังยุตตา สัปกัปปาการะรังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรันพัตตุปัทวา อะเสสา วินายังยันตุอนันตชิ นะเตชะสา วสโตเม สกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธปัจฉเร ชินะ ปัญชระมัชฌัมหิ วิหะรันตัง มะหีตะเล สัทธาปาเลนตุมังสัพพัง สัพเพ เต มหาปุริสสาสภา อิเจวะมันโต สุขโตสุรักโข ชินา นุภาเวนะ ชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตารังสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตะราโย สัมมา สัทธัมมานุภา ปาลิโต จะรามิ ชินะปัญจเรติ บทที่สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุง สหัสสมะ พินิมิตตสาวุทันตัง คะรีเมขลัง อุทิ ตะโฆระสเสนะมารัง ทานาทิธัมมะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมัพพิยุชชิ ตะสัพพะรัตติง โฆรัมปนา ระวะกะมัก ขะมะ ทัฏฐะยักขัง ขันตีสุทันตะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิง คะชวรัง อติมัตตะภูตัง ทาวะ ขิจักกะมัสนีวะ สุทารุณันตัง เมตตาภุเสกะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ อุกขิตตะ ขัคคะมะ ติหัตถสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อัตถีภิสังขตมะโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานะ กัฏฐมุทรังอิวะคัพ พินียากิจจายะทุกขวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมะทิวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจะวิหายะมะติสัจจะกวาทะเกตุงวาทะพิโรปิตมะนัง อติ อันทภูติงปัญญาปทีปชลิตโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปะนันทภุชคิงคังวิ พุทัง มหิทธิงปุตเตนะเถระภุชเคนะทมาปะโยปะยันโท อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเต ชยมังคลานิทุกขาหทิทิ ภุชเคนะสุทัฏฐหัตถังพรหมังวิสุทธิ ชุติมิธิภกาธิธานัง ญาณาทัคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาถาโยวาจโนทินะทิเนสรเตมะตันจีหิตวานะเกกวิธิวิธานิจุปัทถวานิ โมกขังสุขัง อธิคเมยะนโรสปัญโย มหากรุณิโก นาโถ อิตายะสัพพปานินัง ปะเรตวาปรามีสัพพา ปัตโตสัพสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหนตุเตชยมังคลัง Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sabbasotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. บทที่สิบห้า ปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, นิยานิกัง ธัมมะวะรัง ปะติญจะเต สัพเพปิ ทุกขัสสะ กะโรนตุ สังขยัง ฐาตุจิรัง สะตัง ธัมโม ธัมมัทธรา ปะปุคคลา สังโฆ โหตุ สมโควะ อัตถายะจะหิตายะจะ อัมเห รักขตุ สัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิง สัมปาปุเนยยามะ ธัมเม อริยัปปะเวทิเต ปะสันโน โหตุ สัพเพปิ ปาณิโน พุทธสาสเน ธัมมะธารัง ปะเว ชันโต กาเลเทโว ปัปะวัสสตุง วุฑฒิสภายะ ภาวายะ สัตตานัง สะมิทธัง เนตุเมทะนิง มาตาปิตา อะ อัตระชัง นิจจังรักขันติ ปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก เต เทวตาอุยโยชนาคาถา บทส่งเทวดา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา ยะ ภยปัตตาจะนิพพยา โสกัปปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปาณิโน เอตาวตาจะ อัมเหหิสัพพตัง ปุ ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานัง ทะทันตุสัทธยา สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวะนะ ภิระตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคะตา บทที่สิบเจ็ด สุมังคลคาถา โหตุสัพพทาสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสตถิโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสตถิโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสตถิโหนตุนิรันตรัง Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. หนึ่ง Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สอง Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สาม Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สี่ Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ห้า Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. หก Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. เจ็ด Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. แปด Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจธรรม สัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์ เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน